กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายนิคมบุญวิเศษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อ หัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย กระผมขออภิปราย กระทรวงการท่องเที่ยวกีฬาและหน่วยงานในกำกับ ซึ่งกับผมเองนะครับได้ปรับลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับงบประมาณของกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ก็ไม่เยอะครับถ้าเทียบกับกระทรวงอื่น ก็งบประมาณแค่ สามพัน ห้าสิบสี่ ล้านเศษนะครับผมขอปรับลด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเงิน สามสิบ ล้าน ซึ่งส่วนที่ขอปรับลดนั้นนะครับก็อยู่ในแผนพื้นฐานด้านความ การสร้างความสามารถในการแข่งขัน พื้นฐานด้านการพัฒนาและส่งเสริมศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ แผนงานยุทธศาสตร์สนับสนุนความสามารถในการแข่งขัน ในหมวดค่าครุภัณฑ์นะครับที่ดินและสิ่งก่อสร้าง ค่าเบี้ยเลี้ยงที่พัก ค่าจ้างเหมาบริการนะครับก็ขอให้พิจารณาตามความสำคัญนะครับ ซึ่งในการจัดประชุมสัมมนาผมคิดว่า ปัจจุบันนี้นะครับเรามีระบบการประชุมทางระบบซูมนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะประหยัด การประชุมสัมมนาลงไปได้นะครับผมก็เลยคิดว่าสามารถตัดลงได้แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ในอีกส่วนหนึ่งผมยังไม่เห็นมีโครงการนะครับที่มีการส่งเสริม การท่องเที่ยวที่ชัดเจน โดยเฉพาะการท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะครับเราต้องยอมรับว่า เม็ดเงินที่ เราได้จากการท่องเที่ยว เราได้จากการท่องเที่ยวจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ ปัจจุบันนี้เรามีการส่งเสริมการท่องเที่ยวทั่วไทยคือในเมืองไทยกันเองนะครับซึ่งเป็นการบังคับกันไปเที่ยว เพื่อได้งบประมาณกันเนี่ยนะครับ ผมว่าการไปท่องเที่ยวลักษณะนี้เนี่ยมันไม่เกิดประโยชน์ นะครับ ถึงแม้จะมีประโยชน์เล็กน้อยในบางพื้นที่ที่ไม่เคยมีการท่องเที่ยวเนี่ย นะครับ แต่อย่าลืมว่าหลักในการท่องเที่ยวเป็นหลักคือเราต้องการเงินจากต่างประเทศเข้ามา ท่านประธานที่เคารพครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าคนที่มาเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยเขามีความประทับใจอะไร ปัจจุบันนี้การท่องเที่ยวนะครับหรือคนที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมันมีจำนวนน้อย นะครับเนื่องจากว่ามีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาเนี่ย เราจะบริหารจัดการอย่างไรนะครับให้คนที่เข้ามาจำนวนน้อยเนี่ยนะครับใช้เงินมากที่สุด จ่ายมากที่สุดเพื่อเราจะได้เงินเข้าประเทศมากที่สุด ในขณะที่เรากำลังรอคนจำนวนมากเข้ามาเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าการท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เขาจะชอบท่องเที่ยวยามราตรี ท่านประธานครับ ยามราตรีมีอะไรครับมีคลับบาร์คาราโอเกะร้านอาหารนะครับที่พัก ขายของที่ระลึกอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะครับ แต่การท่องเที่ยวในยามราตรีนั้นนะครับเราเองยังมีข้อจำกัด ในเรื่องเวลา นะครับเราไปบังคับให้ร้านขับบาร์คาราโอเกะร้านอาหารยามค่ำคืนเนี่ย ที่เขากำลังจะขายของได้ในช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่ง คนกำลังแน่นร้านครับแต่เราไปปิดเขาครับท่านประธานครับ เราแค่เปลี่ยนวิธีคิดนิดเดียว นักท่องเที่ยวมีจำนวนจำกัดนี่นะครับจะทำอย่างไรให้เขาสามารถใช้เงินมากที่สุด ก็คือขยายเวลา ในการท่องเที่ยวเขาในยามกลางคืนออกไปสิครับ แล้วเกิดประโยชน์ตรงไหนครับเกิดประโยชน์คือร้านค้าต่างๆขับบาร์คาราโอเกะ นักท่องเที่ยวยามค่ำคืนเนี่ยนะครับเขาใช้เงินเยอะ ผู้ประกอบการเหล่านี้ก็จะมีรายได้มากขึ้น มีการจ้างงานนะครับพนักงานก็มีการจ้างงาน นะครับรถเมล์รถบรรทุกรถแท็กซี่สามล้อมอเตอร์ไซค์ทุกอย่างมีรายได้กันหมดครับผมก็เลยคิดว่าแค่ปรับวิธีการคิด แค่ปลดล็อก นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ จากการที่เที่ยวถึงตีหนึ่งเราเปิดการท่องเที่ยวตลอดได้ไหมครับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ร้านไหนมีความสามารถขายถึงสว่างขายสิครับ ร้านไหนขายไม่ได้เขาจะปิดเองโดยธรรมชาติฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าไม่ควรจะมาจำกัดเรื่องเวลา ไม่ใช่ว่าเราจำกัดเวลาให้ธุรกิจเหล่านี้ขายแค่ตีหนึ่ง แต่ไปส่งเสริมธุรกิจบางธุรกิจขายได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง อย่างนี้มันก็เอาเปรียบกันท่านประธาน ผมก็เลยคิดว่าเรามาปรับเรื่องนี้ อีกอย่างหนึ่งครับเราจะต้อง ปรับการท่องเที่ยวนะครับให้มีความสะดวกให้มีความปลอดภัย ให้มีความประทับใจ สะดวกอย่างไรครับสะดวกในการเดินทางนะครับเรามีพื้นที่ ท่องเที่ยวในทั่วประเทศโดยเฉพาะเมืองหลักเมืองรองเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะเมืองรองนะครับผมสงสารครับบางพื้นที่นี่นะครับการท่องเที่ยวเนี่ย น่าไปท่องเที่ยวครับอย่างกรณีผมยกตัวอย่างเช่นจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมเนี่ยนะครับ มีแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญครับ ติดระดับโลกนะครับ ก็คือไดโนเสาร์ แต่การเดินทางนะครับยังไม่สะดวกเท่าที่ควร ถนนหนทางก็ถามว่าดีไหมก็สู้เมืองหลักไม่ได้ นะครับรถไฟก็ไม่มีเครื่องบินก็ไม่มีท่านประธาน ก็ไปรถส่วนตัวนี่แหละครับ ก็เลยทำให้การท่องเที่ยวมันไม่สามารถที่จะเจริญได้เท่ากับเมืองหลัก ผมก็เลยอยากให้ไปมองที่เมืองรองด้วยเพื่อให้การท่องเที่ยวมีความหลากหลายนะครับนอกจากนั้นแล้วเรื่องความปลอดภัยครับรัฐต้องให้ความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยว ทุกปีครับจะมีการ อะไรครับนักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องมี ประสบอุบัติเหตุบ้างโดนข่มขืนบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับผมอยากให้เรื่องนี้เนี่ยรัฐบาลเนี่ยต้องกำกับดูแลอย่างดีนะครับเพื่อให้ภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวเราไม่เป็นลักษณะที่ทำให้นักท่องเที่ยวเกิดความหวาดกลัว และที่สำคัญคือความประทับใจครับท่านประธาน คนไทยเนี่ยนะครับเป็นคนที่ ยิ้มแย้มแจ่มใสมีน้ำใจเนี่ยผมเชื่อว่า จะทำให้นักท่องเที่ยวประทับใจได้ และการบริการของคนไทยก็ดีฉะนั้นเราต้องมีงบในเรื่องนี้ให้มากที่สุดนะครับทำให้การบริการที่ค่อนข้างจะดีรวดเร็วปลอดภัย และการท่องเที่ยวในประเทศไทยสิ่งหนึ่งที่เราควรจะขายได้คือเรื่องการส่งเสริมนะครับเรื่องอาหาร อาหารไทยเนี่ยก็คืออาหารโลก เราควรจะมีการส่งเสริมนะครับเรื่องอาหารการกินเนี่ย ให้มีความสะอาดปลอดภัยนะครับมีรสชาติที่ดีและราคาย่อมเยาไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะครับ และที่สำคัญคือการท่องเที่ยวตามประเพณีต่างๆถ้าจะให้มีการท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ให้ฟื้นประเพณีการจัดงานวัดขึ้นมาท่านประธาน วัดในประเทศไทยมีเยอะแยะมากมายครับต้องอนุญาตให้วัดจัดงานถ้าวัดจัดงานแล้วจะมีการขายของในวัดเนี่ยนะครับประชาชนได้ประโยชน์จริงๆครับ โดยเฉพาะ นักดนตรีนักร้องวงดนตรีเครื่องเสียงทุกอย่างเขาก็มีงานทำนะครับทุกอย่างมีงานทำหมดก็ทำให้เศรษฐกิจของรากหญ้าเศรษฐกิจของพื้น พื้นเมืองเนี่ยครับมันไปได้นะครับทุกคนก็สามารถอยู่ได้ไม่ใช่ส่งเสริมเฉพาะ การเที่ยวเมืองหลักอย่างเดียวเมืองหลักผมเห็นด้วยครับแต่อย่าลืมเมืองรองด้วยครับท่านประธานครับกราบขอบคุณมากครับ
ครับ